สวัสดีครับผมศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับ ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่างนะครับ ร้านเจ๊ตุ๊กนะครับ หน้าเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ อาชีพหมูปิ้งไก่ย่างเป็นอาชีพที่คนไทยนิยมทานกันนะครับ โดยเฉพาะช่วงเร่งด่วน ก็คือช่วงเช้าๆนะครับ คนเราต้องรีบไปทำงาน หรือเด็กนักเรียนต้องรีบไปโรงเรียนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งให้กับลูก มีข้าวเหนียวซื้อใส่ถุงให้ลูกไปก็อิ่มไปมื้อหนึ่งแล้วนะครับ หรือคนที่ทำงานก็มีข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ ไก่ย่างกินได้สะดวกทุกที่นะครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร ก็สบายไปอีกมื้อหนึ่งนะครับ ร้านเจ๊ตุ๊กก็เช่นเดียวกันครับ หน้าเทศบาลเมืองราชบุรีก็ บริการขายข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่างนะครับ มีลาบส้มตำน้ำตกข้าวเหนียวนะครับ ครับก็บริการขายให้กับพนักงานเทศบาลนะครับ และผู้ที่มาติดต่อราชการนั่นเองนะครับ อาชีพขายข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่างนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำทีเดียวนะครับ ไม่มีความจนในหมู่ชนที่ขยันครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มีงานทำนะครับ หรืออยากจะทำอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ ทดลองทำดูนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่จะทำให้เราก้าวต่อไปได้นะครับ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงวิกฤตนะครับ บริษัทต่างๆปิดตัวลง ทำให้เราตกงานเช่นนี้นะครับ เราต้องช่วยเหลือตนเองนะครับ ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ให้กับ ท่านที่ยังไม่มีช่องทางเดิน ได้ก้าวเดินต่อไปนะครับ สามารถที่จะเลี้ยงตนเองเลี้ยงครอบครัวให้มีชีวิต ความเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกอาชีพอื่นๆนะครับ ไงอร่อยไหมชิมดูยัง
อร่อยค่ะชิมแล้วค่ะ
อ่าลองชิมดูดิ เออ โอ้น่าอร่อยเลยครับเห็นครับ
อ่า
เป็นไงอร่อยดีไหม
อร่อยค่ะ
<laughs> โอ้น่าทานมากๆเลยเห็นไหม
อร่อย
นะอืมโอเค
ว้าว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 
ไก่นะครับ เขาเรียกว่าไก่ไก่ย่างเนาะ
ไก่ย่างไม้ละห้า
เอาไก่ย่างไม้ละห้านะครับโอ้ยน่าทานมากไก่หน้าเทศบาลนะครับหน้าเทศบาลไก่ย่าง ด้านนี้ซื้อหรือยังครับ
ยังเลยค่ะย่างอยู่ค่ะ
อ๋อกำลังย่างอยู่นะเออเออ เราต้อง ทานที่นี่แหละความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละเห็นไหมครับ น่าทานมากๆครับ ขายส้มตำด้วยเนาะ อ๋อน่าทาน อ่าหยิบเลยครับชอบอะไรก็หยิบได้เลยครับ หยิบทานได้เลยครับไก่นะครับ น่าทานมากๆเลยครับไก่ เห็นไหมไก่ ไก่ย่างไก่ทอดนะครับ ครับวันนี้ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยครับมาซื้อ ข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับ ที่หน้าเทศบาลนี่เองครับแม่ค้านะครับใจดีนะครับ กับคนสู้ชีวิตนะครับ เอาไปกินมื้อกลางวันครับน่าทานมากๆเลยอ้าว เอาสักหกไม้ข้าวเหนียวสองนะครับอ่าเป็นการอุดหนุนสนับสนุนกันนะครับ น่ารับประทานมากๆครับท่านผู้ชมดูดิครับ อ่าเอาเลยเอาสดๆใหม่ๆร้อนๆเลย
มันมันไหม
เอาไม่มันเท่าไหร่
ไม่มัน
เออเห็นไหมครับ ขยันมากๆเลยครับ
ไม้ละห้าบาทเองพี่
คน ครับโอ้เยี่ยมเลยคนสู้ชีวิตครับคนสู้ชีวิต วันนี้เราสั่ง ไก่ย่างข้าวเหนียวไปกินนะครับ ด้านนี้ครับดูด้านนี้ครับอีกมุมหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับน่ารับประทานมากเลยครับเห็นไหมครับ
ฉ่ำๆเลยค่ะ
ครับอาชีพนะครับขาย ข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับ ด้านนี้ก็น่ารับประทานมากๆเลยครับ อ่าเราก็จะไปกินอาหารมื้อกลางวันกันครับวันนี้ นะครับมื้อกลางวัน ชื่อร้านอะไรเอ่ย
เจ๊ตุ๊กค่ะ
อ๋อร้านเจ๊ตุ๊กส้มตำหน้าเทศบาลนะ เจ๊ตุ๊กไก่ย่างนะครับ นะครับ สนับสนุนก็ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ ห้า หก แปดนะครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับตอนนี้ก็แม่ค้า พนักงานก็มาช่วยกันอุดหนุนสนับสนุนนะครับ
พี่ร้านน้ำจิ้ม
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาเยี่ยมมากมากเลยครับ ครับคนสู้ชีวิตนะครับหมูปิ้งนะครับขายอยู่ด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับตรงนี้นะครับ คือมีความมานะพยายามมีความอดทนนะครับ ทุกชีวิตทุกคนก็ต้องดิ้นรนนะครับต่อสู้กันไปนะครับ อันนี้คือนะครับชื่ออะไรครับ
เจ๊ตุ๊กค่ะ
อ่าเจ๊ตุ๊กนะ
เจ๊ตุ๊ก
เจ๊ตุ๊กนะครับ
ส้มตำค่ะ
อ่าส้มตำนะครับเห็นไหมครับอยู่หน้าเทศบาลครับ อันนี้คือเพื่อที่จะ หยาดเหงื่อแรงงานนะครับเพื่อที่จะเลี้ยง ครอบครัวนั่นเองนะครับก็น่ารับประทานมากๆเลยครับยังไงก็มาอุดหนุนแล้วก็มาสนับสนุนกันนะครับ อย่างน้อยให้ดำเนินชีวิตไปได้นะครับเจ๊ตุ๊กนะครับขายที่นี่ประจำนะครับพวกเราอยู่ที่นี่ก็มาอุดหนุนกันนะครับ ยังไงก็คนสู้ชีวิตคนนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ มาให้กำลังใจอย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาสนับสนุนเพื่อที่จะให้ดำเนินชีวิตต่อไปได้นะครับ ลงให้เออนะครับ มาอุดหนุนสนับสนุนครับเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่ สร้างเงินทำเงินสร้างรายได้นะครับ เพื่อที่จะดำเนินต่อไปนะครับ ทุกชีวิตทุกคนก็ต้องต่อสู้กันไปครับ แต่ก็ เลี้ยงครอบครัวนะครับ ไม่มีความจนในหมู่ชนที่ขยันครับ ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ